เมื่อกี้นะคะหลิวก็ลงน้องเซรั่มสตอไปทั่วหน้าแล้วนะคะ แต่ว่า story มันไม่บันทึกให้หลิวนะคะหลิวก็เลยต้องอัดใหม่นะคะ แต่ว่าก็จะไม่ลงใหม่แล้ว แต่ว่าหลิวจะแต้มบริเวณที่มันมีรอยสิวนะคะ เพื่อให้มันแบบลดแบบไวขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลิวจะขึ้นรูปไว้ให้นะคะ ว่าแบบหลิวใช้น้องเซรั่มสตอมานานมาก แล้วก็ใช้มาเยอะมากจริงๆ คือที่เห็นนะคือแบบเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีอีกประมาณแบบห้าหกขวดเลย แต่ว่าหลิวทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างรกบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหลิวก็จะขึ้นไอ้นี่ด้วย ขึ้นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรีวิวของหลิวเองเลยนะคะ คือหน้าหลิวอะไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอะจะบอกไงดี หน้าหลิวไม่ได้เป็นคนที่หน้าดีมาก่อนหน้านี้นะทุกคน คือมีรอยสิว สิวขึ้นเยอะมาก หน้าแบบหน้าหมองคล้ำเพราะหลิวนอนดึกแล้วก็เล่นแต่โทรศัพท์อะแต่ว่าคือตั้งแต่มาเจอน้องเซรั่มสตอทุกคนบอกเลยว่าหน้าหลิวดีขึ้นมากๆนะคะ เดี๋ยวหลิวจะแปะรีวิวของหลิวไว้ให้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะที่หลิวนะคะเซรั่มสตอนะคะ มีพร้อมส่งจุกๆ